อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบผมอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผม ผมจะมาสอนนะครับผมวิธีการมุดนะครับผม เพื่อเล่นเกม Riders of Icarus นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ NA นะครับผม โดยใช้โปรแกรม proxifier นะครับผมและโปรแกรม Your Your Freedom นะครับผม เหตุที่ใช้โปรแกรม proxifier นะครับผม เพราะว่ามันสามารถเลือกที่จะให้โปรแกรมหรือว่าเกมนะครับผมผ่านแค่โปรแกรมเดียวได้ครับผม ซึ่งจะแตกต่างจาก วี พี เอ็น นะครับผม ถ้าเป็น วี พี เอ็น นี่ทุกการเชื่อมต่อครับผมไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลง หรือที่ทำหรือที่ทำอะไรเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตครับผม มันต้องผ่าน วี พี เอ็น ทั้งหมดนะครับผม แต่ถ้าใช้ Proxy นะครับผม เราสามารถกำหนดได้ครับว่าเราต้องการให้ไอ้โปรแกรมนี้มันผ่าน Proxy นะครับผม เพื่อมุดไปเล่นเกมของเราได้ ซึ่งจะซึ่งมันจะไม่ไปรบกวนกับการที่เราใช้อินเทอร์เน็ตอันอื่นครับผม ซึ่งเราจะจะสามารถใช้การดูหนังดู YouTube บนเบราว์เซอร์แบบว่าคือใช้เน็ตของเราได้ครับผม อ่า โอเคครับจะเห็นครับตอนนี้ผมกำลังเข้าอยู่หน้า Nexon Launcher ครับผม เมื่อเรากด Play นะครับผม มันขึ้นแจ้งเตือนว่าตอนนี้ประเทศของเราอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่บริการของมัน โอเคเราเราจะมามุดกันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับคือโปรแกรม Your Freedom นะครับผม ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับผม แนะนำนะครับผมให้โหลดตัวของผมดีกว่าครับผม ซึ่งมันจะแก้ปัญหาสำหรับบางคนที่ไม่สามารถหาเซิร์ฟเวอร์เจอได้นะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็เข้ามาสมัครนะครับผม กรอกทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับผม อ่า พอสมัครเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะให้ยืนยันผ่านอีเมลนะครับผม เมื่อเรายืนยันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ให้เราเข้านะครับผมตัว Your Freedom นะครับผม พอเข้าตัว Your Freedom เสร็จแล้วก็ให้มาตรงคำว่า config นะครับผม แล้วให้มาตรงคำว่า use wizard นะครับผม กดเข้าไปครับผม กด next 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 แล้วก็ติ๊กเหลือแค่สามอันนี้ครับผม ก็ next ต่อไปเลยครับ แล้วก็มันจะกำลังค้นหาเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็รอไปเรื่อยครับผม ซึ่งถ้าหลังจากที่ผมลองใช้นะครับผม ผมก็คือมันก็ไม่ได้หน่วงมากมายนะครับผม มันหน่วงนิดๆครับ แต่อาจจะเป็น แต่มันก็มองได้หลายปัจจัยครับว่าอินเทอร์เน็ตของใครความเร็วมันต่างกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้มันค้นหาไปก่อนแล้วกัน อืม โคตรนานจังเลย รอก่อนนะครับผม มันก็จะค้นหาไปเรื่อยนะครับผม อืม อีกนานแค่ไหนเนี่ย อ้าว รอก่อนนะครับผม มันก็ค้นไปเรื่อยๆนะครับ สักครู่ อ่าฮะ มายังว่า โอเค ตอนนี้เราก็ค้นหาเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่า ซึ่งก็จะมี อี เอ็ม เอส สิบหก อี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง ครับผม สิบเจ็ด ก็ยี่สิบหกนะครับผม แต่ผมเลือกใช้ สิบหก นะครับผม โอเค กด next ไปเลยครับ แล้วก็นี่คือ ไอ ดี ของเรานะครับ ที่เราสมัครไว้ แล้วก็กด next ไปเลยครับ save อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วเราลองมากด start ดูนะครับผม ถ้าเกิดผ่านเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นประตูเปิด รูปประตูเปิดนะครับผม นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับโปรแกรมนี้ อ่า เราไปต่อที่โปรแกรม proxifier ครับ ปึ๊บ เปิดโปรแกรม proxifier ขึ้นมานะครับผม ไปที่โปรไฟล์นะครับผม Proxy Server นะครับผม คลิกปุ่ม Add นะครับผม Address นี่ เอามาจากไหนก็คือนี่ครับ ให้มาตรงที่ config เหมือนเดิมครับ ให้ก๊อปตรง address นี้ไปเลยครับผม ก๊อปไปเลย พอร์ตก็เป็น สี่สี่สาม เลือกเวอร์ชันห้านะครับผม อันนี้คือให้ใส่รหัสที่เราสมัครกับ Your Freedom ไว้นะครับผม อย่างผมก็สมัครไว้ก็ใส่ไป กดโอเค ตอบโน่นะครับผมอันนี้ กดโอเคอีกรอบครับผม แล้วกด yes อ่า ตอนนี้นะครับผมถึงขั้นตอนนี้แล้ว อันนี้ปล่อยให้เป็นค่า อันนี้ครับ ไม่ให้เป็นค่า direct ไว้อย่างนี้นะครับผม คือตอนนี้เราต้องการที่จะให้ move ได้ครับผม แล้วก็ไปตรงคำว่า add นะครับผม กดคำว่า add ตั้งชื่อก็ได้ครับผม ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็กด browse นะครับผม ให้ไปโฟลเดอร์นะครับผมที่เราลง Nexon Nexon Launcher ไว้นะครับผม หลังจากนั้นให้เลือกตัว Nexon Runtime นะครับผม ปึ๊บ แล้วกดโอเคแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงพอร์ตนะครับผมให้ใส่เป็น สี่สี่สามนะครับผม ส่วน Action ครับผมให้เป็น proxifier นะครับผมไอที่เราเซตไว้ครับไอเซิร์ฟเวอร์สิบหกครับผมของ Your Freedom นะครับผม กดโอเคครับผม กดโอเคอีกรอบนึง เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาเข้าเกมกันดูนะครับผมว่ามันเข้าได้หรือเปล่า กด play เลย อ่า เห็นไหมครับว่ามันไม่ขึ้น เออเริ่มขึ้นเลยเลย ถ้าเกิดมันไม่ได้มันขึ้นว่าสีแดงครับผม ดูครับดู อ่า เรียบร้อย นี่นะครับผม แค่นี้นะครับผมก็สามารถเข้าเกมได้เรียบร้อยแล้ว โดยที่จะมีแค่ตัวเกมครับผมที่จะผ่าน proxifier ผ่านเซิร์ฟเวอร์ของทางด้าน Your Freedom ครับผม ซึ่งจะไม่เกี่ยวกับไอ้พวก โอเคครับผม อือหือรอก่อนนะครับผม อึ๊บอ่า เรียบร้อยครับ เป็นไงครับผม ก็
Achieved with CryEngine.
จบแล้วครับสำหรับการมุด เพื่อเล่นเกม Riders of Icarus นะครับผม แค่นี้แล้วครับผม ก็สามารถเข้าเล่นเกมได้ครับผม แล้วเราก็สามารถทำดูหนังฟังเพลงอะไรของเราได้เต็มที่ครับผม นี่ครับ เข้าได้ไหมอ่า มาดูก่อนเลยดีกว่า เรียบร้อย เข้าได้แล้ว โอเคครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดถูกใจก็สามารถกดไลค์ได้นะครับผม ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เออ ที่สำคัญครับ ฝากกลุ่มนะครับ คนเล่นเซิร์ฟ NA ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผม ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ